น้ำพริกสวรรค์
Na na
แม่ประนอม
na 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 na
3 ยูโร
na
ฮอดร้านไทยแล้ว
na na. Äiti,
หืม
pidä anna mulle suklaa.
อ๋อ นี่ไงแผ่นนะนี่น่ะเอาเถอะน่ะ
Äiti, voitko anna mulle mansikkasti?
แผ่นสปริงโรลนี่นะแม่ว่าแม่ซื้อแบบ
Äiti,
พอได้ซื้อก็ซื้อแบบ
äiti. Mä näytän sinulle, mitä mä haluan.
นี่ไงแผ่นปะเปี๊ยะเนี่ยซื้อไปอันใหญ่ไปเลย
Äiti, mä haluan näyttää sinulle,
4 ยูโรพูเดอร์นี่นะนี่แม่นธรรมดาเด้อ
mitä mä haluan.
นี่ตา
Äiti, mä haluan mansikka chocolate.
เอเวีย ล่ะเอาตาเอาตาเอเวียล่ะ
Mä haluan mä menen hakemaan itsestä.
จะได้กินสปริงโรลนี่มันคืออะไร อ๋อผงทำกิมจิเย็นเย็นอันนี้1.90 ยูโรนี่ไงปักกิ่ง เอาไหม
Ei.
2 ยูโร1.90 ยูโรเอาเนี่ยลองไปกิน แต่มันก็อันเล็กเหลือเกิน
Ei kiitos äiti.
อันนี้นะอร่อยโอเรียนะ
Ei, tämä ei ole hyvä. Toi on näyttää.
มานี่มานี่แม่บอกให้กินอันนี้โอเรียน่าไม่เคยกินปักกิ่งอร่อยนะเนี่ยงั้นก็เอานี่นี่นี่อร่อยเนี่ย
อันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
อันนี้เท่าไหร่ เอานี่ไหม
อร่อยอันนี้อร่อยอร่อยอร่อย
เจ้าเล่เหรอ
Ei toi ei ole aloy, tämä on aloy, aloy, aloy.
เจ้าเล่เหรอ เล่ถุงเท่าไหร่2 เหรียญกว่าหรือเปล่าเล่
Aloy, aloy. Aloy.
ถุงเล็ก 2 เหรียญ
Ai tämä vai uusi.
กว่า แมวแมวเท่าไหร่นะเหรียญ90ใช่ป่ะ
Yksi elho.
มาแม่ดู ดิ
Kotona on yksi elho on kotona. Äiti, mun kotona on yksi elho. Mun kotona on yksi elho mun kotona. Äiti, mun kotona on yksi elho.
พอแล้ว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 มา
Mun kotona on yksi elho.
เอา sticky rice ก่อนมา
Stick rice. Stick rice.
sticky rice sticky rice ข้าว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 กล้อง น้ำปลานี่2.80แม่อยู่นี่นั่งอยู่นั่นแหละ ซีอิ๊วดำเราต้องซื้อซีอิ๊วดำไปไว้ผัดหมี่ ซื้อซีอิ๊วดำไปไว้ผัดหมี่ ซีอิ๊วดำขวดเล็ก ขวดเล็กๆกับซีอิ๊วดำ อันนี้ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำหวาน ซีอิ๊วดำมันก็ไม่มี ซีอิ๊วดำ หน่อไม้แบบไหนเนาะไปซุปนี่นะ แพงๆได้แต่อันแพงๆ อันนี้ก็ อุด้ง อันนี้มาม่าเกาหลีเผ็ดๆนี่เขาเอานะห่อดำๆนะวะ ไปลองสักสองห่อกันนะ <laughs> สองห่อดีกว่าว่ามันละเผ็ด เขาว่าดำๆนี่มันเผ็ดเท่าเด้ อันนี้ก็เหรียญ60เหรียญ80อันนี้อ่ะ ลองเอาอันนี้ไปดู เขาว่าเผ็ด double ตัวนี้นะ อันนี้มัน4 เหรียญโอ้หน่อไม้นี่ก็4 เหรียญ เอาหน่อไม้แบบเหลือว่าไปกิน สุก4 เหรียญ80แพง4 เหรียญ80เห็ดก็ได้ไหมเห็ดกับหน่อไม้เสือเดียว เอาหน่อไม้ ซอยนี่ล่ะไปสุก ของเขาก็หลายอยู่ เอาปลากระป๋องไปเอ็ดน้ำยานี่ก็น่า ปลากระป๋องไปเอ็ดน้ำยา น้ำยาปลากระป๋องก็น่า มาเจออัน นี้นะปูอัดกับกุ้ง กุ้งกุ้งกุ้งปู 15 ยูโรอันนั้นมันก็15อันนี้มันก็15 15 90 15 90ก็คือเดี๋ยวนะ15 90 15 90ตัวใหญ่ซ้ำเดียว แล้วก็มาเจอไก่มานี่ <laughs> เนี่ยเจอตีนไก่นะคะตีนไก่ <laughs> อันนี้นะ แผ่นปะเปี๊ยะนี่ไง โอ้ย2.80พวกกูเงิด เอาสีเขียว เอาสีเขียวดีกว่า แผ่นไปห่อปะเปี๊ยะ แผ่นไปห่อปะเปี๊ยะ สีนสำเร็จอันนี้เลย กับผัก กรุ้งกรุ้ง ล้นล้นล้น พอแล้ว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 